สวัสดีค่ะครูต้านะคะ วันนี้จะมา สอนเกี่ยวกับสนามแม่เหล็กเหนี่ยวนำนะคะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนเกี่ยวกับการเหนี่ยวนำไฟฟ้านะคะ การเหนี่ยวนำไฟฟ้า การเหนี่ยวนำไฟฟ้าเนี่ยก็คือมีลักษณะเป็นการใช้กระแสไฟฟ้า ใช้ I นะคะ สร้างสนามแม่เหล็ก วิธีการก็คือใช้กดมือขวานะคะ ก็คือการ กำมือง่ายสุดนะคะ นิ้วหัวแม่มือ กำมือนะคะ ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้ อาจจะวาดไม่สวยนะคะ กำมือ นี่เล็บ เสร็จแล้วนะคะ ก็คือ มันจะมีนิ้วหัวแม่มือเนี่ยเป็น ลักษณะตรง ส่วนกำก็คือจะมีลักษณะเป็นเส้นโค้ง นะคะ เส้นโค้ง เอาเทคนิคตรงนี้ไป วิธีการนำไปใช้งานก็คืออย่างเช่น ถ้ามี เส้นลวดตัวนำตรง นะคะ เส้นลวดตัวนำตรง โอเค ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วมีกระแสไหล ถ้าเขากำหนดว่าให้กระแสไหลในทิศลง นะคะ ในทิศลง ไอ้เส้นที่เป็นเส้นตรงนะคะ ก็คือ กระแสใช่ไหมคะ ก็คือกระแส เพราะฉะนั้นเราก็จะให้นิ้วโป้งของเราเนี่ย นะคะ เป็นกระแส ส่วนสนามแม่เหล็กก็จะเป็นลักษณะของการกำ ก็คือพอกำวนไปทิศไหนก็จะเป็นทิศของสนามแม่เหล็กนะคะ ถ้าอย่างนี้ก็คือ นิ้วหัวแม่มือลง นิ้วหัวแม่มือลง แล้วกำ วนไปทางนี้นะคะ แล้วกำ ปึ๊บ เราก็จะได้ อันนี้ก็คือ I ส่วนอันนี้คือวน เพราะฉะนั้น เราก็จะได้ตัวนี้เป็น วนไปแบบนี้นะคะ นักเรียนต้องพลิกข้อมือนิดนึง อันนี้ก็เป็นทิศของ B โอเค อีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าเป็นเส้นลวดตัวนำวงกลม ปึ๊บ อันนี้เส้นลวดตัวนำวงกลมนะคะ แล้วถ้าเขากำหนดว่าทิศของสนามแม่เหล็กนั้นมีทิศขึ้นนะคะ มีทิศขึ้น B ทิศของกระแสจะไปในทางทิศใด เพราะมันก็จะเหมือนรูปนี้เลยนะคะ เหมือนรูปนี้เลย ก็คือตรงก็คือเป็นสนามแม่เหล็ก เพราะฉะนั้นนิ้วหัวแม่มือก็หรือนิ้วโป้งนะคะ นิ้วโป้ง ก็จะเป็นสนามแม่เหล็ก ส่วนการวนนะคะ วนของสนามแม่เหล็ก เอ้ย วนของกระแสก็คือปึ๊บ อันนี้คือวนทวนเข็มนาฬิกา ตามนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลายนิ้ว เพราะฉะนั้นปลายนิ้วก็จะเป็นทิศของกระแส I โอเค ถ้าเป็นขดลวดโซลินอยด์ ถ้าเป็นขดลวดโซลินอยด์ลักษณะของมันจะเป็นยังไง ก็คือ เดี๋ยววาดขดลวดก่อน อันนี้แท่งแม่เหล็กนะคะ แล้วก็มีเส้นลวดพัน ประมาณนี้นะคะ ปึ๊บ เสร็จแล้วเนี่ย จะเห็นว่ากำหนดให้กระแสเนี่ย กระแสนะคะ มีทิศนี้ อันนี้คือแท่งเหล็กนะคะ แท่งเหล็ก แล้วก็มีขดลวด เส้นลวดพันอยู่กับแท่งเหล็ก เพราะฉะนั้นทิศของกระแสเนี่ย I ก็คือจะวนใช่ไหมคะ จะวน นักเรียนก็ทำมือตามนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้สนามแม่เหล็ก B ในทิศลง โอเคนะคะ นักเรียนลองทำมือตาม ลืมบอกไปว่าลักษณะขดลวดโซลินอยด์จะเป็นแบบนี้นะคะ และเอาขดลวดโซลินอยด์เนี่ยไปวนในแท่งเหล็กนะคะ โอเค เดี๋ยว อีกกรณีหนึ่งนะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่าง ถ้าลวดทองแดงตรงนะคะกขมีมวลน้อยมาก วางอยู่ใกล้แท่งแม่เหล็ก ถ้ามีกระแสอิเล็กตรอนผ่านลวดทองแดงนี้นะคะ แรงแม่เหล็กที่กระทำต่อทองแดงเนี้ยมีทิศทางใด ก็คือหา F นะคะ หา F มีทิศอะไร โอเค ทิศของ F ไปทางไหนนะคะ ในเส้นลวดเนี่ยจะมีอิเล็กตรอน วิ่งไปทางขวาใช่ไหมคะจากกไปขอแต่ว่าทิศของกระแสเนี่ยจะมีทิศตรงข้ามกับทิศทางการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอน เพราะฉะนั้นกระแสนะคะ I ก็จะมีทิศจากกเอ้ยจากขอไปกอันนี้คือทิศของ I เสร็จแล้วสนามแม่เหล็กนะคะสนามแม่เหล็กก็คือ มีทิศ เป็นไงคะ ปึ๊บไปทางทิศเหนือนะคะ โอเคนะมีทิศพุ่งเข้า เพราะฉะนั้นแรง F ก็จะมีถ้าตามกฎมือขวาก็คือ FVB นะคะ FVB ใช้กฎมือขวาก็ได้นะคะ นิ้วทั้ง4ปึ๊บ แล้วก็ อันนี้คือทิศของกระแส นะคะ พุ่งเข้าก็คือกำ เข้าไปเพราะฉะนั้นทิศของ F ก็มีทิศ ลงเพราะฉะนั้นแรงแม่เหล็กที่กระทำต่อ ลวดทองแดงก็คือมีทิศลง